มา เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่า กลับไปใช้ตะนูดีกว่าตะนู มันคงไม่มีแบบนั้นมาอีกแล้วแหละ <laughs> ยิงลูกดอกไปเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกับชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะคะ ว่าเรา เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีของรางวัลด้วยนี่ใช่ปะ ทีมงานเห็นมันปลดมาหลายทีแล้ว หน้านี้ นี่ไง อันนี้ได้เพราะอะไรอ่ะ ผ่านด่านเขาทงเทียนชั้น ยี่สิบ ครั้งแรก เฮ้ย อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อ แล้วอันนี้อ่ะ สังหารผู้นำเขาทงเทียน หวีเหวินอู่เฮีย แบะ หวีเหวินอู่เฮิ่นเป็นครั้งแรก อืม อ๋อ โอเค อันนี้อะไร ส่วนมากก็จะเป็นสังการสังหารผู้นำนะคะ ที่เราจะได้รับถุง ครั้งที่แปด <laughs> ภายใน สี่สิบ นาทีผ่านด่านเขาทงเทียน ยี่สิบ ด่านแรก อืม เก็บมาให้หมด ดีจังถุงเข้าตัวเลย ส่วนมากก็จะเป็นห้ามวลปราบมาร ยาเปลี่ยนเอ็น อันนี้ได้อะไรบ้างด้วยเนี่ย ตำรามุกซ่อนในปู มุกซ่อนในปู อันนี้ก็จะเป็น อ่า สมุดของจิตรกรนะคะ แล้วก็มีปลาไหล เอ่อ เดี๋ยวนะ มันคือจักจั่นเหรอ อ่ะ จักจั่นก็จักจั่น ก็ได้ลูกโพ รางวัลยอดเขาทงเทียนชั้น ยี่สิบ นะคะ โอ้ ได้พวกไม้ด้วย ไส้กรอกขาว โอ้ ไม่ใช่ไส้กรอกข้าว อืม ให้ของเยอะนะเราอ่ะ นักดนตรี อืม ของจิตรกร ถุงแพรยอดเขาทงเทียน ห้ามวลปราบมาร แล้วก็ทหารไปเสี่ยวเซิงใช่ไหม แล้วก็ยาปิดอิภาษานะคะ อืม ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ถูกต้อง นี่ชั้นที่เท่าไหร่นะ ชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด พบกันวันแห่งความรัก ยังไงซิ พลิกแผ่นป้ายอีกแล้วซิ อันนี้คืออะไรอะ ชิปเป๋งแล้วเป็นภาษาจีนใครจะรู้เนี่ย กลไก อุ๊ย โอ้โห ในกลไกอาจจะมีค่ายกลอยู่หลายแห่งโปรดระวัง เปิดผิดถูกโจมตีบ่แล้ว เมื่อกี้เราเปิดอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นอันแรก เปิด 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 แล้วก็อันนี้เหรอ พัวเขาให้เอาไม่ใช่ เอาใช่นี่หว่า อูหมื่นเจ็ด นี่หรอ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมที่สามารถเปิดได้ น่ะ easy ว่ะ easy game <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ บัญชาเสือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวอย่างรุนแรง สัตว์ป่าขับไล่ศัตรู บัญชาหมูป่าพุ่งชนเป้าหมายทำให้สลบ ไหนดูสิ เอาว่ะ อ้าว ไม่ไปล่ะ แล้วดูสิเสือกับหมูมันขี่กัน ดูดิ เอาคูลดาวอยู่นะคะ ไปเลยไอ้หมู เฮ้ย แล้วเสือมันก็ไปช่วยตีนะคะ เสือมีหลอดเลือดปะวะ มีนะคะ เอาว่ะ สัตว์ป่าขับไล่ศัตรู แต่สัตว์ป่าตีมปัดศัตรูไม่เข้าเลย โอเค สุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนขับไล่เองนะคะ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าให้เสือไปฆ่าศัตรูให้ได้เก้าคนอะไรเงี้ย อ๋อไม่ใช่นะคะ ไม่รู้เอามาให้เกะกะทำไมนะคะ อะโถ ก็คิดว่าจะมีอะไร ลากตัวโน้นมาด้วยเลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ใกล้เกินไปก็ไม่ได้ ไกลเกินไปก็ไม่โอ เอียงวะนี่ ไปเลยไอ้เสือ <laughs> ผิดหวังอย่างรุนแรง คิดว่าแบบเสือจะกัดทีครึ่งหลอดอะไรเงี้ย ใกล้เกินไป อย่าโหดมากเดี๋ยวก็เจอลูกดอกลวงหลงอีกหรอก <laughs> โอเค สรุปเสือกับหมูป่าไม่รู้มาทำอะไรนะคะ อืม ได้รับบาดเจ็บสาหัสขอให้ศิษย์พี่ช่วยขับไล่ศัตรูให้หน่อย ได้เลย อ๋อ เขากำลังฟื้นปานอยู่นะคะ น่าจะมีศัตรูเข้ามาโจมตีเขานะคะ เราก็ต้องแบบ <tsk> นะ นี่ไง เราก็ต้องแบบปกป้องพลังร้อยบุปผาไว้ทำอะไรอะ ทำอะไรได้ อ๋อ โอเค โอ้ ลูกดอกลวงหลงต้องมาแล้วแบบเนี้ย ไกลๆอย่างเงี้ย ไหนอ่ะ เขาทำอะไรผิดหรือเปล่า ทำไม monster มันไม่ออกมา อ๋ออ๋ออ๋อ มี มีนับเวลาถอยหลังอยู่ โทษ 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 เขารีบ ไหนศัตรูอ่ะ อ๋อ นี่ไง <laughs> อันนี้ไขขำนะคะ ทั้งหมดเป็นอัมพาต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือดอกพลังร้อยบุปผาตัวนี้มันจะทำให้ศัตรูนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หยุดนิ่ง ชะงักไปชั่วครู่หนึ่งนะคะ เราก็ต้องรอเขาแบบฟื้นฟูตัวเอง แต่ว่า monster อย่าให้ monster โจมตีเขานะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะลดลงเรื่อยๆเนาะ มาแล้ว มาแล้ว อยากลองใช้ดอกไม้ เดี๋ยวลองกดดอกไม้ดู อ๋อ แปลว่าต้องใกล้พอสมควรเนาะ นี่ไง โดนพลังของดอกไม้เป็นอัมพาต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะวิ่งอยู่เฉยๆเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีให้เวฟละแค่สองดอกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารดอกไม้กันดีๆเนาะ มันมีตรวจสอบสติปัญญาด้วยเหรอ <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ ทีมงานชอบแบบนี้อ่ะ คือแบบว่ามันไม่จำเป็นว่าแบบว่าเราเข้ามาเราต้องตีมอนอย่างเดียว มันก็แบบว่ามีเป็นคล้ายๆกับ puzzle เล็กๆอะไรให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย นี่เก็บดอกไม้เป็นอัมพาต เป็นดิเฮ้ย นี่ไงเป็นอัมพาตแล้วนะตรงนี้ มันได้บอกป่ะว่าแบบศัตรูจะมากี่เวฟอะไรเงี้ย ทำไมคะรอบนี้นานจุง ดุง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  เหมือนใส่หมวกกันน็อกเหมือนกันเนาะ เอาว่ะบอสว่ะ ตัวเดียวใช่ไหม จบแล้วว่า อันนี้น่าจะทำเหมือนเดิมนะคะ ที่ว่าเราแบบว่าต้องไปป้ายที่เราเคยทำไปในคลิปชั้นไหนนะ ที่ว่าเราจะต้องไปป้ายแบบให้พวกเขาหายบ้าคลั่งอะค่ะ เนี่ย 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 แล้วเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเขาก็จะหายนะคะ อันนี้ต้องหลบนะคะ คนพวกนี้เพราะว่าเขาจะมีแบบ มา ว่าง่ายๆคือเราต้องวิ่งตามชาวยุทธที่บ้าคลั่งเนี่ย ตัวพวกเนี้ย เอาว่ะ ทำไมมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ มา โอ๊ย หัวจะปวด คนนี้ติดอยู่ ทำไมคนนี้ยืนเฉยๆอ่ะ หรือว่าคนนี้คือคนที่หายแล้ว ไม่นะ เฮ้ย หรือว่าเขาบั๊ก เอาว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวตัวนั้นตัวนั้นก็ยืนเฉย โอ้คราวนี้ตั้งยี่สิบคน ชั้นที่แล้วสิบสองคนนะคะ ที่ว่าที่เขาให้เราช่วยอ่ะ พอจำได้ เอาว่ะ โอ้คนเริ่มเยอะแล้วว่า เดินชนแบบจับจุดไม่ได้เลย ตัวนู้นจะหายแล้วอะเนี่ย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 สองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวนี้นี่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 ไอ้ตัวนี้เราก็ทำให้หายได้นะคะเนี่ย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 ไหนลองวิ่งชนมันดิ เห็นปะมันสีมันสว่างขึ้น แปลว่ามันทำให้หายได้ เห็นไหมหายแล้วเราวิ่งหาตัวที่มันสว่างสว่าง ถ้าตัวที่แบบว่าสว่างแบบนี้แปลว่ามันใกล้จะหายแล้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีกสี่คนมา อีกสอง นี่เลย คนนี้เลย วิ่งตามไปเลย โอ้ย นี่เลย คนนี้เลย เรียบร้อยนะคะ ครบ ยี่สิบ คน รีเจนเลือดคืนให้ด้วย คนดีจุง <laughs> โอเคค่ะ มาถึงชั้นที่ ยี่สิบห้า นะคะ เราต้องมาตีกงชุนเหยา เราดูเชิงกันก่อนแล้วกันเนาะ ไม่มีอันไหนดุเท่าชั้นที่ ยี่สิบ แล้ว แต่อันนี้เขาไม่โดน ซี ซี นะคะ รู้สึก ผนึกกระบวนท่าโว้ย เออ เขาไม่โดน ซี ซี จริงด้วย แล้วเขาตีโคตรแรงเลยอีเวน อุ๊ย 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 ออกก่อนดีกว่า ดูไม่ดีเลย บาเรียทำอะไรได้อะ ดูดิ แช่ซะหน่อย โจมตีเป้าหมายฟื้นฟูเลือดลมว่ะ เอาว่ะ โจมตีแล้วเป้าหมายฟื้นฟูเลือดลม เดี๋ยว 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 อ๋อ เราก็ฟื้นฟูด้วย อ๋อ โอเค ก็คือนะคะ สำหรับบอสชั้นเมื่อกี้นะคะ เรามาคุยกันก่อนเนาะ ก็คือมันจะมีโดมขึ้นมาใช่ไหม โดมสีฟ้าๆ แน่นอนว่าถ้าเราไปอาบแม้เราโดนโจมตีเราก็ฟื้นฟูนะคะ แต่ว่าถ้าบอสไปอาบบอสโดนโจมตีก็ฟื้นฟูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อาบเสร็จแล้วก็ออกมานะคะ อย่าไปยืนแช่ในนั้นเนาะ โอเค วันนี้เราก็บรรลุนะคะ ชั้นที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันรัวๆ แต่ว่าในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวทีมงานต้องแบ่งเป็น part ๆ เพราะว่าชั้นเริ่มเยอะขึ้น ตอนนี้มันก็เริ่มกินเวลามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ